สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่หน้าร้าน BEARHOUSE ครับผมเราวันนี้เดี๋ยวโต้จะมาปลอมตัวนะครับผมเพื่อที่จะเซอร์ไพรส์แฟนคลับที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมทั้ง 10 ท่านนะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยกันดีกว่าครับผมไป เป็นไงครับผมทุกคนผมพอเป็นพนักงานของ BEARHOUSE ได้ไหมครับ ตั้งแต่เข้าร้านมานี่มีแต่ผู้หญิงนะพนักงานเนี่ยอันนี้คือผมคือน่าเป็นผู้ชายคนแรกเลยที่เป็นพนักงานผมได้เป็นพนักงานที่หล่อที่สุดในของ BEARHOUSE แล้วเหรอครับ
เราเป็นผู้ชายคนเดียว
ผมเป็นผู้ชายคนเดียวใช่ผู้ถูกพี่ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไป รอดูกันดีกว่านะครับแฟนๆจะจำผมได้ไหมจะรู้สึกยังไงacting เป็นยังไงนะครับแล้วเจอกันทุกคน ทุกคนถึงเวลาแล้วครับที่เราต้อง ทำการปลอมตัว อย่าลืมแมสด้วย พอเนียนปะเนียนอยู่เดี๋ยวนี้พนักงานเขาใส่แมสกันด้วยเหรอใช่ใช่ปะโอเคได้อยู่ ไปขอบคุณครับไปทุกคน สวัสดีครับทุกคนมีใครอยากได้อันนี้ไหมครับ โอ้ผมขอโทษครับอันนี้จ็อบครั้งแรกของผมเลย ขอบคุณครับทุกคน ทุกคนเมื่อกี้ผมเกือบจะตกงาน โอ้ผมขอโทษครับ เราต้องแก้มือ ครับเมื่อกี้บริการไม่ดีเลย ได้รับครบใช่ไหมครับโอเคผมขอกลับบ้านก่อนนะครับ หยอกหยอก เอาไปกลับบ้าน กลับบ้านเลยทีนี้ ไปทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ โอ้โหทำตัวไม่ถูกเลย อันนี้ผมเลี้ยงหมดเลย เอาตังค์มาเลยคนละ100
มากกว่านั้นก็ให้ได้
ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามานั่งคุยดีกว่านั่งอ่านแล้วก็มารอลุ้นดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดี ได้เลยทำไมมันเยอะจังเลยมีแค่10 คน
เขาใส่กันมาหลายคำถาม
อ๋องั้นโต้เริ่มเลยด้วยกันนะครับตัวการ์ตูนที่พี่โต้ชอบที่สุด
ชินจังจัง
ชอบที่สุดเหรอก็ชินจังนั่นแหละมีชินจังแล้วก็ โงกุล ตอนดูน้องๆแข่งรู้สึกอย่างไรบ้างโอ้โห จัดการความรู้สึกที่คิดถึงน้องในทีมอย่างไร มันก็ ดูแล้วมันก็คิดถึงอ่ะมันก็มันปกติอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าแบบเราก็เคยนั่งอยู่ในนั้นอะเนาะแล้วแบบเวลาเราไปดูมันก็มันเหมือนภาพสมัยก่อนมันแวบขึ้นมาเฉยๆถ่าย YouTube แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะต่างกับแข่งยังไงบ้างก็ค่อนข้างต่างกันเยอะมากเลยอยู่แล้วเพราะว่าแข่งเราซ้อมทุกวันใช่แต่ว่า YouTube มันก็สนุกดีเพราะว่ามันเจอหลายๆคนได้ ออกมาใช้ชีวิตด้านนอกมากขึ้น นักบอลขวัญใจพี่โต้คือใครครับ นักบอลของโต้ตอนนี้แต่ก่อนเป็นไอโทนี่รู้จักไหมดูบอลไหม ไอโทนี่ <laughs> แต่ก่อนนะแต่ก่อนตอนนี้ไม่แล้วตอนนี้เป็นกาโชครับเป็นกาโชแทน ทำไมถึงเลิกเป็นนักแข่งครับเพราะว่าอยากลองออกมาใช้ชีวิตดู แค่นี้เลย ใช่ ขอบคุณครับ ประกาศผู้โชคดีด้วยกันนะครับผมว่าจะเป็นใครที่ออกไปหมายถึงว่าตอนเนี้ยอันนี้คือดวงล้วนๆนะครับผมมีโอกาสที่พี่ผู้ชายไปเหมือนกันมีโอกาสที่พี่ผู้ชาย ใช่ใช่
อันนี้เรียกว่าเป็นการที่แบบว่าทุกคนเลือกเอง
ใช่อันนี้คือทุกคนเลือกเองตั้งแต่แรกนะครับผม ไปแล้วเดี๋ยวออกมานะครับทุกคนเดินเปลี่ยนเสื้อก่อนนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
สวยแต่ยับมากเลย
มันเพิ่งออกจากโรงงานนะเนาะ
ทุกคนตอนนี้เราใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับที่ต้องมาเปิดตัวก็ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีหรือเป็นผู้โชคร้ายนั่นแหละ นะครับ ก็คือใครจะเป็นคนที่จะได้ออกไปเที่ยวกับผมนะครับก็เช็คใต้เก้าอี้ครับใครที่มีใต้เก้าอี้ก็คนนั้นแหละครับได้ไปนะครับผม
ยกเก้าอี้ขึ้นมา
ยกเก้าอี้ดูเลยยกเก้าอี้ดูเลยสรุปไม่มีใครเลย มีนะดูดีๆมีนะ เราได้ผู้โชคดีนะทุกคนเชิญครับแฟนว่าไหมเนี่ย
แฟน
เขาเอาออกมาจากการ
แฟนไม่ว่าเพราะแฟนไม่รู้
อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
ยินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์ออกเดท1วันครับ
เดี๋ยวแฟนไปด้วย
แฟนรออยู่ที่ใส่เสื้อเบคอน
โอ้ ตายแล้ว
ได้ไหม
ได้ โดนแฟนประกบด้วย
ก็ ตกใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะก็ไม่คิดว่าจะได้ไปเดทกับพี่โต
หวังว่างานต่อไปจะได้
จะบอกว่าวันนี้ดวงล้วนๆจริงๆ
ใช่
คือใครเลือกตรงไหนคนนั้นก็ได้ไป
ครับผมก็วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่มางานวันนี้มากๆเลยก็ เดี๋ยวเรา ไปเดทกันเลยดีกว่านะครับทุกคน <laughs> จะไม่รอช้าไป ครับผมจับมือไม่ต้องจับมือได้ไหมเนี่ย
君の虜になってしまえばきっと。
มาแล้วมาแล้ว เย้ <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ที่สยามสแควร์แล้วนะครับ อันดับแรกเลยดูทุกคนเสื้อคู่น่ารักไหมล่ะน่ารักไหมครับ
น่ารักค่ะ
อันนี้หรือว่าคนนี้ เอาคนนี้อ่ะ <laughs> น่ารักน้องก็น่ารักมากเลยก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมมีแผนที่จะพาน้องนิ้งอ่ะออกเดทนะครับวันนี้จะพาไปกินข้าวอยากกินอะไรบ้างวันนี้ ของหวาน
ของหวานทุกอย่างที่ไปกับพี่ โต
<laughs> คือไปกับพี่กินได้หมดเลยก็เดี๋ยวไปกินข้าวกินของหวานแล้วก็
อะไรก็ได้ใช่
พาเดินนิดหน่อยเราไปกินข้าวกันเลยนะครับ ไป อยากกินอะไรวันนี้กินอะไรดีนี่ข้ามถนนมา
กิน
เอาจริงอ่ะพี่ก็อยากกินพวกส้มตำอยู่นะ
อ่าก็กินที่พี่โต้อยากกินก็ได้
พี่โตอยากกินเหรอ
ใช่
ไม่ได้ดินี่ exclusive ต้องให้หนูส้มตำนัว
ได้
ได้โอเคเลยป่ะ
โอเคเลย
ไอ้จับมือดีๆนี่ต้องจับอย่างนี้เข้าใจไหม แล้วตอนนี้ปกติเรียนอยู่ที่ไหนอ่ะ
เรียนอยู่มกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพตอนนี้ปีเท่าไหร่ละ
ปีสอง
ปีสองโอ้โอเคตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในร้านเลยดีกว่านี่แฟนเขา
ใช่
อันตรายว่ะทุกคนเสื้อเบคอนใส่เสื้อเบคอนมาด้วย โอ้ยทุกคนตอนนี้อยู่ร้านข้าวแล้วส้มตำนัวโอ้โห อยากกินอะไรครับ อันนี้
อันนี้
มีแต่ของทอดอยากได้แซ่บๆปะ
แบบไม่แซ่บ
อยากกินแหนมเนืองรู้จักไหมแหนมเนือง ไม่รู้จักหรอโอ้ยอาหารเวียดนามอย่างนี้พี่ต้องพาไปกินแล้วเนี่ย มันคืออะไรอ่ะข้าวโพด
เอา
น้อยใจแล้วน้อยใจแล้วเมื่อกี้อ้าปากรอแล้ว
อะไรไหม
เฮ้ยอร่อยนี่กินได้ไหม
อร่อยอ่ะ
อร่อยเราใช้ได้เลยอ่ะโอเคครับทุกคนเราขออนุญาตไป กินข้าวกันก่อนนะ ได้เลยป้ากินข้าวกันก่อนนะครับครับผมก็ตอนนี้เรากินข้าวกันเรียบร้อยกันเสร็จแล้วนะครับผมอิ่มไหม อิ่มเนาะ อิ่มอกอิ่มใจมากเลยตอนนี้ผม <laughs> แล้วปกติเราชอบไปคาเฟ่มากกว่าร้านอาหารปกติปะ
ชอบไปร้านอาหารมากกว่า เพราะว่าเราได้ใช้เวลาแบบกินข้าวด้วยกันมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนแบบเมื่อกี้เลย
ใช่
<laughs> อ่ะแล้วถ้าอย่างนี้มีให้เลือกระหว่าง photo shoot กับเซลฟี่ถ่ายรูปแบบ
ชอบไป photo booth
เราได้ถ่ายรูปกันเยอะแล้ว
ใช
เราไป photo booth ดีกว่าจะได้มีรูปภาพเก็บไว้ในกระเป๋าไว้ตลอด
่
ไม่ใช่เก็บไว้แป๊บเดียววันเดียวหายแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่เก็บไว้ตลอดเลย
<laughs> ได้งั้นไปเราไปหาดูกันดีกว่าทุกคน เราต้องเหมาะกับการเป็นเจ้าหญิง ยินดีด้วยครับคุณได้แต่งงานกับผมแล้วครับ
โอเคครับ
มีใครเป็นไอ้นี่
มีพยาน
สักขีพยานไหมครับผม
มีบัตรหลวงไหม
มีบัตรหลวงไหม
ใช่บัตรหลวงค่ะ
ครับทุกคนตอนนี้เราถ่ายรูปคู่กัน photo booth กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมน่ารักมากเลยดูดิแต่ว่าเหลือที่สุดท้ายดิตอนเนี้ยที่สุดท้ายขอเลือกได้ไหม
ได้
เพราะว่าคือเราเรียกว่าพี่หรือว่าเขาหรือว่าที่รักดี
เขาก็ได้
แต่ว่าเขาอ่ะแบบมีในใจมาอยู่แล้วว่าที่สุดท้ายอ่ะมันต้องแบบเป็นที่ที่ทีเด็ดมากๆที่ที่มัน exclusive มากๆสำหรับวันนี้ขอเลือกเป็นอควาเรียม
อ่า
เคยไปว่าเคยเข้าป่ะ
ไม่เคยไป
อันนี้ก็ไม่เคยเหมือนกันครั้งแรกเหมือนกัน
อ่าไปครั้งแรกไปกันเลย
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อควาเรียมครับผมไปกันเลย มากเลย สวยๆอุ้ย มาดีเลยมาดีเลยมาดีเลย ดูดิ ถ้าดูตกก่อนพี่ลงไปช่วยละ
น่าจะโดนกินนะ
ลงไปช่วยไม่ทันแล้วหนูน่าโดนกินไปหมดละ ทุกคน กำลังเป็นหุ่นขี้ผึ้ง แกล้งเป็นหุ่นขี้ผึ้ง เฮ้ย ลูกฉลาม เมื่อกี้คือตกใจหมดเลยเดินมาแล้วแบบเดินเม่อๆมาคือตกใจเลยอะ
ตัวนี้เหรอ
เนี่ยตกใจตัวเนี้ย เนี่ย
อ๋อ
<laughs> ไอ้หน้ายักษ์เนี่ยตกใจหมด
ตัวมีตัวแลบลิ้นด้วย
ไอ้ตัวนั้นเลยด้วยเหรอ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเดททั้งวันวันนี้นะครับผมรู้สึกยังไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยสนุกมากเลยค่ะวันนี้
โอ้ยแล้วชอบอะไรบ้างมาที่เนี่ยชอบไหม
ชอบปลา ชอบขุดแล้วก็ชอบพี่
โอ้ย ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณ BEARHOUSE นะครับผมที่เอื้อเฟื้อให้ยืมสถานที่นะครับผมได้จัดกิจกรรมสนุกๆอย่างนี้นะครับผมขอขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็อย่าลืมเสื้อวาเลนไทน์นะครับผมอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับผมที่เพจ CuteBoy นะครับผมอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ และสุดท้ายเราจะลากันไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน
Happy Valentine
Happy Valentine